ขอเอาใหม่นะ
ได้เอาใหม่ได้
เอาไว้ตรงนี้นะ
อืม อืมใช้ได้นี่ ลงเลยเปล่า
ยังต่อไปของครั้งที่สอง พ่ออันนี้คนปกติตีได้กี่รอบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อดูเกณฑ์ให้ ถ้าคนทั่วไปอันนี้สองครั้งหลุมนี้ไม่ยาก
พี่พาย ถ้าหนูได้สามอ่ะ
อ่าเก่ง
สามแล้วค่ะ สี่เนี่ยนะ ก็พายตีต่อเนื่องพายห้าไม่อ่ะ
สี่สี่สี่ถือว่าสี่ไป
ทำไมล่ะสิบ ห้า
อยู่ไหน สิบห้าอยู่ข้างล่างนู้น พายอย่าไปใกล้แพนะแพเขาเหวี่ยงแรง รอดรู้เปล่า รอดด้วยนี่ อ่าแรงๆเลยพายเล็งให้ดีนิ่งๆก่อนอ่า
เอาใหม่นะ
ได้เอาใหม่ได้ ไปเล็งใกล้ๆก็ได้
อย่างเงี้ย
อืม อือหือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีต่อจากข้างบนเลย
ของพายครั้งที่สอง ของพายก็ครั้งที่สี่ต่อไปอันนี้ครั้งที่ห้า พ่อค่ะ
เอ้ยนิดเดียวพาย
อันนี้คนปกติเท่าไหร่อ่ะ
สี่
หกว่าไม่ได้อะครั้งที่หก
โอ้
ห้าจุดหกให้หนู
ได้ได้
ของหนูเจ็ด
เดี๋ยวพ่อจุด